ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 10.10 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 10 การวัดน้ำหนัก เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 103 ค่ะ นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อกันเลยค่ะ อันนี้เขาให้เราเขียนโจทย์ถามโจทย์บอกเองนะคะ เราก็ให้เราแสดงวิธีทำค่ะ มาดูกันในข้อที่ 1 เลยค่ะ เรือบรรทุกทรายหนัก 5 ตัน 890 กิโลกรัม เรือบรรทุกหินหนักน้อยกว่าเรือบรรทุกทราย 3,750 กิโลกรัม เรือบรรทุกหินหนักเท่าไร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ถามว่าเรือบรรทุกหินหนักเท่าไร ให้เรานำข้อความที่ขีดเส้นสีแดงตรงนี้ไปเขียนในบรรทัดโจทย์ถามนะคะ เขียนเลยว่า เรือ บรรทุก หิน หนัก เท่าไร ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ก็คือเป็น น้ำหนักของเรือบรรทุกทราย ตรงนี้เลยค่ะ เรือบรรทุกทรายหนัก 5 ตัน 890 กิโลกรัม แล้วก็เรือบรรทุกหินหนักน้อยกว่าเรือบรรทุกทราย 3,750 กิโลกรัม เราเอาตรงนี้มาเขียนในบรรทัดโจทย์บอกเลยนะคะ เรือ บรรทุกทราย หนัก 5 ตัน 890 กิโลกรัม เรือ บรรทุก หิน หนัก น้อย กว่า เรือบรรทุกทราย 3,750 กิโลกรัม อาจจะไม่พอนิดหน่อยนะคะ ก็มาเขียนแทรกเป็นตัวเล็กๆ ใต้บรรทัดโจทย์บอกนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะแยกหน่วยออกเป็น2หน่วยก็คือตันกับกิโลกรัมค่ะ แยกแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ สิ่งที่โจทย์ให้มา เป็นน้ำหนักเรือบรรทุกทราย แล้วก็ เรือบรรทุกหินน้อยหนักน้อยกว่าเรือบรรทุกทราย อยู่ 3,750 กิโลกรัม เรือบรรทุกหินหนักเท่าไหร่ ข้อนี้นะคะ เราจะหาน้ำหนักของเรือบรรทุกหินได้โดยการนำมาลบกันนั่นเองค่ะ เราก็เขียนเลยค่ะ เขียนเรือบรรทุกทรายก่อนนะคะ เพราะว่าเรือบรรทุกทรายเนี่ยจะต้องเป็นตัวตั้งค่ะ เรือบรรทุก ทราย หนัก 5 ตัน 890 กิโลกรัม บรรทัดต่อมาเขียนว่า เรือ บรรทุกหิน หนัก น้อยกว่า เรือบรรทุกทราย ในส่วนตรงนี้นะคะ 3,750 กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราคิดเป็นตัน จะคิดได้ว่า 3 ตัน 750 กิโลกรัมนะคะ เราก็มาเขียนแยกเลยค่ะ 3 ตัน 750 กิโลกรัม ข้อนี้นำมาลบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนสรุปในสิ่งที่โจทย์ถามก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะ เขียนเลยว่าเรือบรรทุก หิน หนัก ทีนี้ เดี๋ยวขีดเส้น2เส้น เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดค่ะว่าลบกันแล้วจะได้เรือบรรทุกหินหนักเท่าไหร่นะคะ มาดูในหน่วยของกิโลกรัมก่อนเลยค่ะ 890 ลบ 750 ค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 ค่ะ 9 ลบ 5 เหลือ 4 ค่ะ 8 ลบ 7 เหลือ 1 ค่ะ ต่อไปในหน่วยตันค่ะ 5 ลบ 3 เหลือ 2 ค่ะ เราก็จะได้ว่าเรือบรรทุกหินหนัก 2 ตัน 140 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ก็มาตอบเลขไทยได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูกันต่อในข้อที่2เลยค่ะ ชาวสวนเก็บทุเรียนได้ 6,540 กิโลกรัม เก็บทุเรียนได้มากกว่ามังคุด 1 ตัน 500 กิโลกรัม ชาวสวนเก็บมังคุดได้เท่าไหร่ เก็บทุเรียนได้กว่ามังคุด แปลว่าเก็บมังคุดได้น้อยกว่าทุเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็จะนำมาลบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนโจทย์ถามก่อนนะคะ ถามว่าชาวสวนเก็บมังคุดได้เท่าไหร่ เราก็เอามาเขียนเลยค่ะ ชาวสวนเก็บมังคุดได้เท่าไร โจทย์บอกก็คือ ชาวสวนเก็บทุเรียนได้ 6,540 กิโลกรัม เก็บทุเรียนได้มากกว่ามังคุด 1 ตัน 500 กิโลกรัม ประมาณนี้ ถ้าไม่พอก็มาต่อใต้บรรทัดโจทย์บอกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาเขียนหลัก 2 หลักก็คือตันกับกิโลกรัมนั่นเองค่ะเก็บทุเรียนได้มากกว่ามังคุดก็คือเก็บมังคุดได้น้อยกว่าทุเรียนนั่นเอง ข้อนี้เราจะนำมาลบกันค่ะ บรรทัดแรกเขียนเลยว่า ชาวสวนเก็บทุเรียนได้ 6,540 กิโลกรัม คิดเป็นตันก็จะได้ทั้งหมด 6 ตันกับอีก 540 กิโลกรัมนะคะ เราก็มาเขียนแยกเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ บรรทัดต่อไปเขียนเลยว่าเก็บทุเรียนได้มากกว่ามังคุดมากกว่าอยู่ 1 ตัน 500 กิโลกรัม ทีนี้เราก็จะนำมาลบกันนะคะ ก่อนลบเราก็จะมาเขียนสรุปในสิ่งที่โจทย์ถามก่อนก็คือ ชาวสวนเก็บมังคุดได้ทีนี้เราก็จะมาช่วยกันคิดเลยค่ะว่าชาวสวนจะเก็บมังคุดได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 0ลบ0ได้ 0 4ลบ0ได้ 4 5ลบ5ได้ 0 ต่อไปในหน่วยตันค่ะ 6ลบ1เหลือ 5 ก็แสดงว่าชาวสวนจะเก็บมังคุดได้ 5 ตัน 40 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนสรุปเป็นเลขไทยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดหน้า 103 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ